วันนี้น้องอาร์มจะทำเมนูปลานิลผัดตะไคร้นะครับวันนี้เตรียมปลานิลสวยๆสวยๆมาทั้งหมด5กิโลไปดูวิธีการทำได้เลยครับจะเตรียมตัวเนื้อปลานิลก่อนเลยนะวันนี้น้องอาร์มใช้ปลานิลเป็นทั้งหมด5กิโลนะครับเราจะเลาะเอาแต่เนื้อนะครับก้างไม่เอา ไม่ต้องเล็กเกินนะครับนะอันนี้เราหั่นหนาๆได้เลยแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ นี่ ชิ้นหนาๆแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดต่อนะครับเราก็จะใส่เป็นแป้งทอดกรอบนะครับโรยไปนะเราจะคลุกแป้งแห้งๆก่อนลงไปทอดนะครับ มันจะได้กรอบแล้วก็ทอดได้ง่ายด้วยนะครับผม นี่ทอดง่ายไม่ติดกันไม่ติดกระทะคลุกเคล้าแป้งแห้งๆแบบนี้ตั้งกระทะนะครับใช้ไฟแรงก่อนเลยพอน้ำมันเริ่มร้อนค่อยปรับเป็นไฟกลางแล้วเราก็ใส่ชิ้นปลาที่เราชุบแป้งแห้งๆไว้ลงทอดได้เลยครับนี่ นะครับถ้าเราคลุกแป้งก่อนเวลาเราทอดเนี่ยมันก็จะไม่ติดกระทะนะครับแล้วก็จะไม่ติดปลาตัวกันมันเองด้วยนะครับ ชิ้นออกมาได้สวยๆนะครับผมนี่ใส่ไปเลยแบบนี้ ปลาเราไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะครับเวลาเราทอดเนี่ยเดี๋ยวมันหด แล้วมันจะชิ้นเล็กเกินไปแล้วมันไม่น่ารับประทานครับ หั่นพอมันเริ่มเซตตัวเราก็ตักคนตรงตูดก้นกระทะนิดหน่อยแบบนี้นี่มันจะได้ไม่ติดกันนี่เห็นไหมถ้าเราชุบแป้งแห้งก่อนเนี่ยมันไม่ติดกันเลยนะครับนอกจากไม่ติดกระทะแล้วมันก็จะไม่ติดตัวเนื้อปลากันเองด้วย นะครับผมนี่มันจะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้สวยงามเดี๋ยวเราจะทอดให้มันเหลืองทองน่ารับประทานเลยนะครับนี่เราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับกระทะสุดท้ายครบทั้งหมด5กิโลที่เราเตรียมไว้โอ้โหดู นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสะเด็ดน้ำมันไว้โอ้โหนี่ กรอบมาก ไปแล้ว กรอบจ้า เรามาเตรียมผัดตัวน้ำซอสกันดีกว่าครับใช้เป็น กระเทียมนะครับกับพริกจินดานะครับอย่างละ250กรัมเราจะปั่นรวมกันเลยนะครับแล้วก็ลงกระทะ นี่ ขั้นตอนแรกเราก็จะผัดตัวพริกกระเทียมก่อนนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมฉุนเลย นี้เราจะมาปรุงรสนะครับซอสหอยนางรม300กรัมนะครับใส่ไปเลย ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ130กรัมครับ น้ำตาลทราย30กรัมครับโรยไปเลยง่ายๆ เราก็จะผัดนะครับ ตัวซอสให้เข้ากันก่อนนี่ เครื่องปรุงเราจะมีไม่เยอะนะครับจะมีเป็น ซอสปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ เราจะผัดให้เข้ากับตัวพริกกระเทียมที่เราปั่นหรือว่าโขลกเตรียมไว้ นี่ แบบนี้ เติมน้ำเปล่านะครับ เล็กน้อยนะครับไม่ต้องนะครับเราก็จะเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวตัวน้ำซอสของเรานะครับให้มันเดือดเดือดก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ตะไคร้นะจ๊ะ หอมมาก เดือดแล้วทำไงต่อครับมาขอตะไคร้หน่อยตะไคร้วันนี้ใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลนะครับเราจะหั่นซอยแบบนี้ นี่เราเทลงไปเลย พอเดือดแล้วใส่ตะไคร้นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดกับตะไคร้ต่อหูยนี่พอมีตะไคร้แล้วมันก็ หอมมากนี่ ซอสตะไคร้เรานี่แบบนี้ ลงตะไคร้ก็ ผัดให้มันส่งกลิ่นหอมให้มันเดือดอีกหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมเนื้อปลาตอนนี้นะครับเราใช้ไฟแรงได้เลยนะครับอันนี้คือปลาที่เราทอดเตรียมไว้ ใส่ไปแล้วก็เราผัดแป๊บเดียวแล้วเอาขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องผัดนานแล้วเพราะปลาเราสุกอยู่แล้วทำด้วย นะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ สักหนึ่งถ้วยใส่ลงไปแบบนี้เลย แบบนี้ครับผม โอเค แล้วเราก็ ผัดอีกสัก1 2 3ชานะครับแบบนี้โอ้ย นี่ ลงใบมะกรูดลงตะไคร้โคตรหอม น้ำซอสเคลือบปลาขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้ กินกับข้าวสวยโคตรอร่อยนะครับผม นี่ ผัดแค่นี้ก็เสร็จได้ที่แล้วครับกับเมนู ปลานิลกรอบผัดตะไคร้ น้ำซอสเคลือบขลุกขลิกแบบนี้โอ้โห ข้าวสวยอยู่ไหนจ๊ะเตรียมให้พี่ยังจ๊ะข้าวสวย โอ้โหดูดิ ปิดไฟได้เลยนะเราเสร็จแล้วครับไม่ต้องผัดนานนี่ น่ากินมากผัดแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวน้าอาร์มตักเสิร์ฟใส่จานไปรับประทานกันครับโอ้โหนี่ร้อนๆ โอ้โหเมนูปลานิลทอดกรอบผัดตะไคร้ ใครที่หาเมนูกับข้าวหรือว่ากับแกล้มอยู่นะบอกเลยเมนูเนี้ยเลิศ โอ้ย น่ากินมากปลาชิ้นใหญ่ๆหอมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ควันขโมงชงเฉง โอ้โห หิวข้าว นี่สุดยอดไปชิมดีกว่าครับไป ดูจากจังหวัดอะไรคอมเมนต์มาคุยกับน้องอาร์มหน่อยนะนี่เลยโอ้ย ชิ้นหนาๆชิ้นใหญ่ๆกับข้าวสวยร้อนๆ นี่หอมใบมะกรูดมาก อร่อยอ่ะ เนื้อปลาเด้งๆแน่นๆ เมนูนี้นะ สายกับข้าวสายกับแกล้ม ทีเด็ด มันหอมตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ ตัวน้ำซอสนะครับ เผ็ดจัดจ้านกำลังดีนี่ อร่อย เลิกงานแล้วเหรอ อ้าวเลิกแล้วก็เอาข้าวไปกินด้วยสิ นี่กับข้าว เลิกงานทำงานเสร็จแล้วก็กับข้าวไปกินที่บ้านกันด้วยจ้า ครับครับทานอร่อยแล้วจ้า